Kong: Skull Island กับบรรยากาศยุคสงครามเวียดนามสุดเข้มข้น แต่รู้หรือไม่ว่าบทแรกสุดของหนังเนี่ยมันคนละเรื่องคนละยุคเลยนะครับ
He's king around here.
โดยบทแรกสุดเนี่ยในเรื่องเ กิดขึ้นในปี
He's God to these people.
หนึ่ง พันเก้าร้อยสิบเจ็ด ช่วงสงครามโลกครั้ง ที่ หนึ่งก็คือแบบหนัง
Kong is film history.
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
It's what blew open the doors to create something incredible and new and fresh.
เลย นะครับเรียกว่าจะเป็นหนังคนละแนวไปเลยแต่ผู้กำกับจอร์แดนวอลโรเบิร์ตเนี่ย ชอบบทนั้นนะ
As I was a V F X supervisor, I got to collaborate.
แต่เขารู้สึกว่า มันไม่ใช่สไตล์ที่เขาอยากจะทำ และพอถูกถามว่าแล้วคุณ
Like a traditional primate.
อยากทำหนังไคจูแบบไหน
The director immediately responded with, "Whoa, guys, this character is not a gorilla.
เขาก็เลยเสนอไอเดียสุดบ้าไปว่า ผม อยากทำหนังไคจูในยุคสงครามเวียดนาม
This is a evolutionary offshoot between man and gorilla."
อารมณ์แบบ Apocalypse Now แต่มีสัตว์ประหลาดเพราะยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน แถมเขาเนี่ยจะ
The director really wanted to take some inspiration from the older
เห็นความคล้ายคลึง กัน ของความวุ่นวายทาง การเมืองและสังคมในยุค เจ็ดสิบ กับยุคปัจจุบันด้วย ตอนแรกเขาคิดว่าสตูดิโอจะปฏิเสธ แต่เปล่า เลย
Chris, who built Kong, really focused on putting
สตูดิโอชอบไอ เดียนี้มากเลยสั่งแก้บทใหม่ทั้งหมด
almost half the detail in the
และกลายเป็น Kong: Skull Island อย่างที่เรา รู้จักกันตอนนี้นะ
Sometimes a lot of traditions in the game that we have to keep up all the time and then
ครับ ซึ่งก็ถือว่าดีแล้วแหละนึกภาพ setting สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นก็หมายความว่าตัวละครหลายๆอย่างเนี่ย
possible quality.
มันก็จะทิ้งห่าง
The eyes are the windows to the soul, and it's super important.
จาก MonsterVerse ปกติพอ สมควรเนาะ